สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำ lock screen นะครับ ก่อนอื่นก็จะต้องไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ชื่อ Widget Locker นะครับ จาก Play Store นะครับ ซึ่งแอปนี้จะไม่ฟรีนะครับ ส่วนใครจะไปหาของฟรีมาลองใช้ก็ทดลองใช้แล้วชอบก็อย่าลืมไปอุดหนุนคนทำนะครับ ราคาประมาณ เก้าสิบ บาทครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Widget Locker นะครับ ไปทำความรู้จักตัวแอปกันก่อนนะครับ ตัวแอปเนี่ยด้านมุมบนขวามือนะครับ จะมีปุ่ม Setting อยู่นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะเจอเมนูนะครับ ติ๊กถูกข้างบนเนี่ยคือเปิดให้โปรแกรมทำงานนะครับ ในเมนูนะครับหลักๆเลยก็จะเป็น Look and Feel นะครับ ซึ่งพอคลิกเข้าไปเนี่ยในนี้จะมีให้เราเลือกก็คือการใช้ Wallpaper นะครับในการแต่งหน้าจอหรือว่าเราจะไม่ใช้ตอนนี้ผมไม่ใช้นะครับแล้วก็ในเมนูนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับลดความใสนะครับของ background ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้ background ก็คือตัวหน้า home เนี่ยครับหน้า home หน้า home screen ปกติเนี่ยเป็น background พื้นหลังนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมใช้หน้า home screen นะครับ เป็นตัว background อยู่นะครับโอเคกลับเข้ามาที่ Look and Feel อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ Layout นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนการปรับแต่งหน้า home screen ปกตินะครับ เป็นการตั้งความละเอียดนะครับของหน้าจอนะครับ ว่าให้มีหน้าความละเอียดอของแถวความสูงแล้วก็คอลัมน์เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ เสร็จแล้วเรากลับมาที่ Unlock Animation ตอนนี้ผมตั้งไว้เป็น Zoom นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆของหน้าจอนะครับ ก็จะมีในส่วนของการวาง widget นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของการวางตัว slide unlock นะครับ ปุ่ม unlock นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองแต่งหน้า lock screen ดูนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมลบออกให้หมดก่อน จะเหลือหน้า lock screen เปล่าๆนะครับ เหมือนหน้า home ปกติครับ เวลาที่เรากดค้างลงไปก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับ เป็นการวางแอปพลิเคชัน วาง shortcut นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้เรามาเริ่มต้นที่ดูที่ส่วนของทำ slide unlock ก่อนนะครับ อันนี้เป็น standard เวลาที่เราเลือกมาแล้วนะครับ standard ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ Slide Unlock ปกตินะครับ ข้างขวาก็จะเป็นการปรับ volume นะครับ โอเค เมนูต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ธีมนะครับ ที่เขามีมาให้อยู่แล้ว ตรงนี้เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ เราจะใช้ตัวไหนเราก็คลิกลงไป ในส่วนเมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องดาวน์โหลดเพิ่ม นะครับ เอามาปรับแต่งเพิ่มเติมทีหลังนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ นะครับ อันนี้ที่เขาให้มาเป็น standard ในส่วนที่สาม Get Theme ของ เอ็กซ์ ดี เอ นะครับ อันนี้พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะพาเข้าเว็บไซต์นะครับ เอ็กซ์ ดี เอ นะครับ ซึ่งในนี้จะมีหน้า lock screen เยอะมากเป็นร้อยเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะมาเลือกดูชอบตัวไหนแล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้แล้วกันครับ สมมุติว่าโอเคเราเจอแล้วเราถูกใจ นะครับ ข้างล่างจะมีลิงก์อยู่นะครับ ให้เราคลิกไปที่ลิงก์เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการดาวน์โหลดมาใส่ใน Widget Locker นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตัว Slide Unlock ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จะมาอยู่ในนี้แล้วครับ เราคลิก Done ไปโอเค อยู่ข้างบนนะ โอเค ตอนนี้ Slide Unlock แบบใหม่ที่เราดาวน์โหลดมาก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Slide Unlock นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง setup กัน ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ไปดาวน์โหลด ตัวธีมที่ผมใช้บ่อยๆ ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องก่อนเลยนะครับ Widget Locker นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ Widget Locker Standard ที่ติดมากับเครื่องครับ แต่แต่ว่ามันจะมีคุณสมบัติที่ทำให้เราเปลี่ยนไอคอนได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับวิธีการเปลี่ยนไอคอนนะครับ จะสังเกตว่ามีแถบเขียวๆขึ้นด้านล่างเวลาที่เราเลื่อนไป นั่นหมายความว่าแถบสีเขียวๆเนี่ยพร้อมให้เราจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไอคอนตัวนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่งขวามือนะครับ ตรงส่วนของ volume นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะลบออก โอเค ตอนนี้ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนฝั่ง Slide Unlock จะเห็นว่าแถบสีเขียวมาอยู่ฝั่ง Unlock แทนนะครับ เสร็จแล้วก็เช็คให้ชัวร์นะครับ ว่าเราต้องการที่จะทำให้มันเป็น Unlock หรือว่าจะเปลี่ยนให้มันเป็นอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้เราเลือกให้เป็น Unlock ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนไอคอน นะครับ ผมก็ไปในแกลเลอรี่ซึ่งเราจะมีไอคอนของเราเองอยู่แล้วเตรียมเอาไว้นะครับ โอเค ผมก็เลือกใช้ไอคอนของ Nexus นะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก นะครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราลองกดโอเค done ออกไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ slide unlock ซึ่งมีไอคอนที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ <coughs> ทำการจัดวางตำแหน่งก่อนครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวดูลักษณะของการ slide unlock นะครับ จะเป็นการสไลด์ทางขวาง นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมจะเปลี่ยนให้เป็นแบบตั้งนะครับ ผมก็ทำการ วางตำแหน่งใหม่ <coughs> นะครับ ตอนนี้ผมต้องการให้การ slide unlock เนี่ยใช้ในแนวตั้ง ก็ทำการ resize ให้มันอยู่ในลักษณะของแนวตั้งนะครับ แล้วแถบ unlock ตอนนี้สังเกตดูนะครับ จะเป็น unlock ในแนวตั้งแทน โอเค กลับเข้ามาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรามาวาง widget กัน เหมือนหน้า home ปกติครับ วาง widget วางแอปได้เหมือนได้เหมือนปกติเลย ก็เข้าไปที่ ยู ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ ผมก็จะไปเลือก widget ที่ ทำเอาไว้แล้วนะครับ เหมือนในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นตัว เวลาวันที่นะครับ เหมือนเหมือนในหน้า home เสร็จแล้วก็จัดวางตำแหน่งตามต้องการนะครับ โอเค เดี๋ยววาง widget อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ ยู ซี ซี ดับเบิลยู เหมือนเดิมครับ อันนี้เราไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็น ยู ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ ใครอยากจะวางอะไรก็วางได้นะครับ เสร็จแล้วผมเลือกสองคูณหนึ่งนะครับ ผมต้องการให้มีคำว่า slide unlock นะครับ ผมก็ไปเลือก widget unlock ที่ผมทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ resize นะครับ ให้ได้ตำแหน่งตามต้องการนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตตรงนี้นิดนึงระหว่าง slide unlock กับปุ่ม ปุ่ม unlock นะครับ มันจะทับกันอยู่นะครับ ให้กดค้างเอาไว้แล้วก็กด send to back นะครับ เพื่อให้คำว่า slide unlock ไปอยู่ข้างหลังนะครับ ปุ่ม unlock เราก็จะได้ใช้งานได้สะดวกนะครับ โอเค ก็ขั้นตอนของการวาง widget แต่งหน้า lock screen ที่เราเห็นกันสวยๆเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าเราจะตกแต่งยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะ เพิ่มเติมให้ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราจะมาเลือกใช้ wallpaper นะครับ ในการ ในการทำหน้า lock screen นะครับ เดี๋ยวผมเลือกรูป wallpaper นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ resize ตำแหน่งนะครับ ตามที่เราต้องการ โอเคนะครับ สังเกตตรงนี้สีหน้าจอมันจะ drop ไปนะครับ ให้เรากลับไป ที่ Look and Feel นะครับ แล้วก็ไปปรับความใสนะครับ ความใสสว่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับไว้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการวาง widget ยู ซี ซี ดับเบิลยู แล้วก็เลือก widget ที่เราต้องการนะครับ เอามาวาง จะเห็นว่าทุกขั้นตอนตรงตรงหน้า lock screen เนี่ยมันเหมือนกับเราปรับแต่งหน้า home screen ปกตินะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่ปรับแต่งหน้า home screen อยู่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เพียงแต่ว่า จะมีตรงส่วนของ widget ต่างๆ ที่เราจะมาวางหรือในส่วนของ slide unlock ที่เราจะปรับแต่งเพิ่มเติมเท่านั้นเอง อันนี้ผมวาง Eye in Sky นะครับ เป็นส่วนของ อุณหภูมิอากาศในแต่ละวัน โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน slide unlock อาจะเปลี่ยน unlock ใหม่นะครับ ก็ไปเลือกเป็น Custom Slider นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือกที่ธีมนะครับ เราก็ไปเลือกธีมที่เราชอบนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกมาใส่เลยครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไปโหลดเอา จากขั้นตอนแรกนะครับ โอเค เราก็ได้ lock screen แบบใหม่นะครับ ก็ปรับแต่งขนาด แล้วก็จัดวางตำแหน่งให้เหมาะสม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ที่กำลังฮิตกันก็คือในลักษณะของ iOS นะครับ ซึ่งจะเป็นการ slide unlock ในแบบ iOS Style นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ อันนี้ คือถ้าใครไม่เข้าใจคงต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้ว เพราะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็พอมาถึงตรงส่วนที่เราจะทำ slide unlock นะครับ ก็อย่าลืมไปเลือกธีมนะครับ ที่เราได้ดาวน์โหลดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพราะว่าธีมตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนไอคอนได้นะครับ ก็ทำเหมือนตอนแรกนะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของรูปแบบของไอคอนเนี่ย เดี๋ยวเราเลือกในรูปแบบของอของ iOS Style นะครับ ซึ่งพอเราเลือกมาเราก็จะได้ไอคอนในรูปแบบนี้มานะครับ เสร็จแล้วก็ไปทำการจัดวางตำแหน่งเหมือน เหมือนเหมือนในแบบแรกนะครับ ทำให้เป็นลักษณะของการสไลด์ในแนวตั้ง นะครับ ก็พอมาถึงจุดนี้ก็อย่าลืมนะครับ มันจะมี widget ที่วางทับกันอยู่ ก็อย่าลืมทำการ กดเข้าไปเพื่อทำการ send to back นะครับ ให้ตัวหนังสือไปอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมนะครับ การวางแอปพลิเคชันนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ย โอเค เลื่อนตรงนี้ให้ให้ลบไปก่อนนะครับ เราจะไม่ใช้ เสร็จแล้วตรงส่วนของ Slide Unlock นะครับ ตอนนี้เนี่ยให้เรามาเปลี่ยน action ใหม่นะครับ ให้เป็น Camera นะครับ ให้เป็นกล้อง เสร็จแล้วก็ไปเลือกไอคอนนะครับ ที่เราเตรียมไว้ก็เป็นรูปกล้องนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็คลิกโอเค done ออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำการจัดวางตำแหน่ง ตอนนี้เราก็จะได้ปุ่ม คาเมล่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ก็อยู่ที่ใครจะไปปรับแต่งยังไง จะ หาไอคอนสวยๆยังไงมาวาง หรือว่าจะมีมีการวาง widget ให้มันสวยมากขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน wallpaper นะครับ ให้มันได้อารมณ์ iOS มากขึ้น ครับ ก็ เพื่อนๆที่ ดูคลิปแล้วแล้วทำเป็นแล้วนะครับ เราก็ได้ลองทำแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมเอามาแชร์นะครับ เอามาฝาก ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ